สวัสดีครับพี่น้อง คนเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์ม มี เรื่องจะนำมาเล่าทำความเข้าใจกับพี่น้อง FC เกี่ยวกับ สัตว์ที่ ไม่ได้ออกกำลังกาย นะฮะ แบบไหนครับสัตว์ที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็คือสัตว์ที่เลี้ยงแบบระบบยืนโลง นะครับเลี้ยงแบบระบบยืนโลงไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายก็ตามแต่ ถ้าเลี้ยงแบบระบบยืนโลงนี้ มันจะมีผลเสียนะครับจะมีผลเสีย ผลดีของมันก็คือการจัดการง่ายการดูแลง่ายนะครับหาอาหารให้กินก็ มันจะง่ายค่อนข้างจะง่ายแต่ข้อเสียของมัน จะมีอยู่ 2-3 ประการนะครับ ประการแรกเลยคือ สัตว์เครียด นะครับสัตว์เครียดผสมติดยาก พี่น้องลองสังเกตดูได้ครับ วัวควายถ้าอยู่ในคอกตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ได้ปล่อยให้ออกกำลังกายเลยเนี่ย มันจะ มีผลข้างเคียงเยอะเรื่องการผสมติดยาก นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับสัตว์ที่ได้ออกกำลังกายได้มีพื้นที่บริเวณได้เดิน ได้เล่นน้ำถ้าเป็นควายนะครับได้เล่นน้ำได้เกลือกโคลน นะได้เกลือกโคลนได้เดินเล็มหญ้านะได้ออกกำลังกายได้รีแลกซ์ได้สัมผัสบรรยากาศต่างๆเนี่ย ควายหรือวัวที่ได้ออกกำลังกายได้เดินได้มีบริเวณเดิน ผมจากประสบการณ์นะครับประสบการณ์การผสมเทียมของผมก็10 กว่าปีแล้วนะฮะก็ มันผสมติดง่ายกว่านะฮะ ส่วนใครจะมีประสบการณ์ต่างจากนี้ไปก็ผมก็ไม่ขอโต้แย้งนะครับแต่จากประสบการณ์ของผมเองนะครับผม มาทำวิจัยดูแล้ว ผสมติดยากครับถ้าสัตว์ที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะ ผสมติดยาก แต่เรื่องว่า มีผสมติดไหมมีครับมีมันไม่ได้ว่าผสมติดยากแล้วผสมไม่ติดไม่ใช่ครับ ผมพูดถึงประเด็นที่ว่าอัตราการผสมติดมันต่ำนั่นเองนะครับแต่ถามว่าติดไหมมีติดครับไม่อย่างนั้นคนที่เขาเลี้ยงยืนโรงก็ผสมกันไม่ได้สิครับนะฮะมันก็อาจจะมีปัจจัยตัวอื่นนะครับคนที่เขาเลี้ยงยืนโรงเขาก็อาจจะใช้ยาบำรุงอะไรต่างๆนะครับแต่อันนี้ผมพูดถึงว่าประโยชน์ของการให้สัตว์ได้ออกกำลังกายนะครับวัวควายได้ออกกำลังกายได้รีแลกซ์ได้มีสถานที่เดินบ้าง มีบริเวณเดินมีบริเวณได้แทะเล็มมันได้อิงธรรมชาติสัตว์จะผสมติดง่ายนั่นคือประเด็นของที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะ และก็อีกประเด็นหนึ่งนะอีกประการหนึ่งคือ สัตว์ที่ได้ออกกำลังกายเนี่ย คลอดง่าย ฮะพี่น้องครับคลอดง่ายผมสังเกตจากสถิติของผมเองนะครับของผมเองนี่ควายผม อ้วนนะครับมันจัดอยู่ในเฟรมอ้วนเลยแหละนะครับเพราะว่าผมให้กิน ฝุ่นข้าวโพดด้วยนะแต่ไม่มีผลเรื่องการคลอดนะครับคลอดง่ายมากไม่ว่าจะอ้วนไม่ว่าจะเป็นควายสาว ไม่ว่าจะเป็นควายอายุอ้วนขนาดไหนก็ คลอดง่ายนะครับคลอดง่าย สถิติที่ผมเห็นเนี่ยครับเขาเบ่งคลอดประมาณ10นาที นะตั้งแต่เขาปวดท้องเบ่งคลอดประมาณ10นาทีก็คลอดแล้วนะตั้งแต่พอเริ่มต้นเนี่ยผมเคยถ่ายคลิปลงอยู่เรื่อยๆ นะ ผมสังเกตดูนะครับผมเลยให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย ผมเลยให้ความสำคัญทุกวันนี้ผมเองก็เลี้ยงควายก็ไม่ยืนลงนะครับไม่ยืนลงผมก็จะมีบริเวณพื้นที่อยู่ 5-6 ไร่นะครับ 5-6 ไร่เป็นแหล่งน้ำด้วยแล้วก็เป็นที่เดินไม่มีหญ้าสักเส้นนะครับพี่ต้องไม่มีหญ้าสักต้นหรอกก็ให้เขาเดินอยู่ในบริเวณนี้ครับส่วนเรื่องจะให้ออกไปกิน ส่วนเรื่องจะให้ออกไปแทะเล็มข้างนอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็มีพื้นที่อยู่นะครับหลายสิบไร่อยู่นะครับในการเดินไปกินไปอะไรแต่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไม่มีพื้นที่ออกไปเดินเนี่ยหมายถึงว่าหญ้าไม่มีหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยครับ <coughs> ก็จะให้เดินอยู่ในบริเวณพื้นที่6ไร่6ไร่เนี่ยก็คือมาอาหารการกินก็จะอยู่ในโรงเรือนเขาก็จะเดินเล่นน้ำบ้างเล่นโคลนบ้างแล้วก็นอนร่มไม้บ้างนี่คือ เทคนิคของผมนะครับการผสมของผมจะติดง่ายตลอดแล้วก็การคลอดก็ไม่มีปัญหานะครับสัตว์ก็ ควายก็คลอดได้ปกติไม่เคยมีประวัติการคลอดผิดท่า ของผมเองยังไม่เคยมีประวัติการช่วยคลอดนะครับพี่น้องยังไม่เคยมีประวัตินะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น คลอดเองทั้งหมด 100% เลย เอาอย่างนี้เลยนะครับแม้แต่จะดึงเองช่วยคลอดอะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่เคยทำเลยครับไม่เคยทำ นี่ตอนนี้ก็เฝ้าระวังน้องหญิงน้องนวลอยู่อีกตัวหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเวลาวันผสมเขาผสมวันไหนก็คอยเฝ้าระวังเก็บ เข้าในคอกคลอดบ้างเป็นบางวันก็เก็บ 3-4 วันติดๆก็เห็นว่ายังไม่คลอดก็ปล่อยให้เขาออกเดินออกกำลังกายนะวันไหนถ้าเห็นว่าการเขาโยเยเดินเดินโยเยมากก็เอาเก็บเข้าคอกคลอดนะครับเพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาเป็นควายสาวนะนี่แหละครับพี่น้องก็พยายามนะครับด้วยความห่วงใยนะครับเลยเก็บเอามาฝากพี่น้องครับสวัสดีครับ